กาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกอกิจเกษตรบ้านนามาแล้วครับ ครับมื้อนี้ ผมกอกิตเกษตรบ้านนากับสิพาพี่น้องมาเบิ่ง การเตรียมแปลงปลูกหญ้านะครับ ผม ตอนนี้ผมว่าจะลงซิกแนวนะครับ ขยายจากแปลงโน่นนะครับ ผม เพื่อความต้องการของลูกค้าและเพื่อ ความต้องการของงัวเจ้าของนะครับพอดีมันบ่พอกินนะครับ ก็เลยว่าสิปลูกเพิ่มนะครับ การปลูกนี่เฮาต้องมีน้ำนะครับ เพราะว่าหญ้าพันธุ์นี่มันมักน้ำนะครับหญ้าพันธุ์ที่ผมปลูกก็จะเป็นซิกแนวนะครับ ผมซิกแนวหรือหญ้านายนะครับ ผม ตอนนี้ก็เอาน้ำเขานะครับ ผม น้ำผมจะใส่น้ำซับเมิดนะครับน้ำบาดาลนะครับพอดีน้ำสามันเบิดแล้วนะครับ ก็เลยต้องดึงน้ำจากใต้ดินมานะครับ ผม เฮาจะปล่อยน้ำเข้าแปลงเลยนะครับ จากนั้นเฮาก็จะ ตีดินนะครับ ซึ่งแปลงนี่ผมได้ไถไว้แล้วนะครับ ผม ก็รอแต่ไอ้ปล่อยน้ำให้มันเต็มนะครับ ตัวนี้ก็น้ำซัมเมอร์นะครับ เจาะไว้ได้30 ปีแล้วครับก็ได้ใส่อยู่เรื่อยๆนะครับ ผม ดินก็ยังแห้งๆนะครับน้ำก็ออกดีอยู่ครับ น้ำซัมเมอร์แต่ว่า ค่าไฟนะครับ ค่าไฟนี่จะขึ้นเนี่ย กำลังพิจารณาโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ ผม โซลาร์เซลล์กับแพงเติมนะครับ ก็เลยรออยู่ครับ แต่ว่าอนุมัติแล้วครับ ก็ยังข้ามอนุมัติแล้วครับผม ว่าให้ปลูกนะครับ กำลังขยายนะครับ เฮาสิปล่อยน้ำให้มันเต็มนะครับ แล้วเฮาก็จะเอารถไถ ปั่นดินตีเลยครับ ตีตมเลยนะครับ ตีตมแล้วเฮาก็จะเอา หญ้าของเฮานะครับ ไอ้มาปลูกเลยนะครับ วิธีการปลูกก็โรยๆครับ แต่ว่ามื้อนี้ ถ่ายคลิปลงมื้อนี้ก็ เบิ่งวิธีการปลูกแบบของ กอกิตเกษตรบ้านนาครับผม ครับน้ำก็เริ่มไหลนะครับมื้อแลงนะครับจังสิได้ตีนะครับ ผมวันนี้ก็ปล่อยน้ำไปก่อนนะครับ การเตรียมดินก็บ่ยากนะครับไถแล้วก็ปล่อยน้ำนะครับ ตัวนี้ผม หว่าน ขี้ไก่ตอนไถนะครับน้ำมันก็เลยจะโอเคนะครับถือว่าดินอุดมสมบูรณ์นะครับ จะมีหมองแห้งนะครับ มีหมองนี้นะครับ ยังบ่ทันได้เต็มนะครับ ผม น่าจะมื้อแลงครับจังสิได้ตีนะครับ จังสิได้ปลูกนะครับ เหลืออีกเครื่องนึงนะครับบางนี้จะโน่นแน่นะครับน้ำบ่ทันถึงนะครับน้ำกำลังมานะครับปล่อยไว้เต็มเมื่อคืนนะครับ ก็ตีให้เป็นตมเลยนะครับเท่ากับจัง เดี๋ยวพันหญ้ามาใส่นะครับเดี๋ยวยางไปเบิ่งพันหญ้ากันครับผม พันธุ์หญ้านี่ จะเป็นซิกแนวนะครับ ที่จะปลูกนะครับเดี๋ยวย่างไปเบิ่งนะครับ ผมว่าอันนี้ก็ขายให้ลูกค้านะครับบ่ ไอ้ความต้องการของลูกค้าบ่พอนะครับ เลยจะได้ขยายนะครับ แปลงนี้ตัดไปหมู่บ้านครับ ประมาณ งานใหญ่หนึ่งนะครับ แปลงหญ้าที่จะไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับ เป็นหญ้าซิกแนวนะครับคล้ายๆกับไอ้แพงโกลานะครับ ตอบโจทย์ในการ อันนี้มากครับ นี่ครับพ่อแม่พันธุ์หญ้าผมนะครับ เดือนหน้าใครสนใจก็สั่งได้นะครับ นับไปอีก20กว่ามื้อนะครับ25มื้อก็จะตัดอีกนะครับ แบบสวยงามครับงัวกินดีครับ มันเขียวมันอ่อนนะครับเนาะ แพง ข้อดีข้อแตกต่างมันก็คือ มันดีกว่าแพงโกลาตรงที่ว่ามันโตเร็วนะครับ แพงโกลาเพิ่นจะเฮ็ดแห้งได้นะครับ ตัวนี้จะบ่เหมาะกับการเฮ็ดแห้งนะครับเหมาะกับการกินสดนะครับ หญ้าซิกแนวนะครับ ไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ แม่พันธุ์นะครับ ผมตัวนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับคนมีงัวมีควายหลายนะครับก็ต้องไปให้มันกินหญ้าธรรมชาตินะครับ เป็นหญ้าปลูกนี่นะครับ ดีสุดนะครับ กลางวันนาใครสนใจก็จับจองได้นะครับ ผมลง เบิ่งใน YouTube ผมแล้วนะครับก็เข้าไปเบิ่งวิธีการปลูกเรือเนี่ย ผมก็ลงไว้เรื่อยๆนะครับ ผม กาจังใดก็ฝากติดตามกอกิจเกษตรบ้านนานะครับ ไอ้กดตรงรูปกระดิ่งนะครับ ผม มันจะขึ้นโชว์เลยนะครับย่ามกันติดตามแล้วนะครับ ก็ฝากช่องน้ำนะครับ ผม ครับจังใดมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำอีกก่อนนะครับ ไปเฮ็ดเวียกอีกก่อนจังใดก็สิลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับ เรื่องการเกษตรนะครับ ทั้ง พืชสัตว์ประมงนะครับ เดี๋ยวลงไว้ให้นะครับ ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ